ชื่อร้านเจ๊น้อยหอยทอดท่าฉลอมนะคะ เมนูที่ หลักๆของเรามี 4 แบบนะคะ มีกรอบ มีนุ่ม มีโบราณ มีเกาเหลาค่ะ ไม่ว่าใครจะทานพิเศษหรือธรรมดา ถ้าไม่อิ่มเดินมาเติมที่ร้านได้ตลอดเวลาค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านมาตามมาวันนี้มาถึงท่าฉลอม เป็นร้านเล็กๆที่คนในพื้นที่ท่าฉลอมจะรู้จักดี คนต่างพื้นที่หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักขออนุญาตแนะนำให้ทุกท่านรู้จักร้านนี้ครับเจ๊น้อยหอยทอดท่าฉลอม เด็ดอย่างไรแม่ค้าใจดีอย่างไร รสชาติอาหารเป็นไงมาตามมาครับ
ชื่อร้านเจ๊น้อยหอยทอดท่าฉลอมนะคะ ดั้งเดิมอยู่เป็นคนที่ท่าฉลอมนี้เลยค่ะ แล้วก็ มาเปิดร้านที่นี่ต่อจากแม่สูตรเมื่อ 15 ปีที่แล้วที่ผ่านมา ก็ได้เปิดร้านตรงนี้ได้มา 15 ปีแล้วค่ะ ร้านเราอยู่ที่ถนนสุทธิวาทวิถีตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ เมนูที่ หลักๆของเรามี 4 แบบนะคะ มีกรอบ มีนุ่ม มีโบราณ มีเกาเหลาค่ะ จาน 40 บาทนะเจ้าคะ ถ้าเกิดพิเศษ 60 บาท ไม่ว่าใครจะทานพิเศษหรือธรรมดา ถ้าไม่อิ่มเดินมาเติมที่ร้านได้ตลอดเวลาค่ะ สูตรน้ำจิ้มเราเนี่ยเราจะเคี่ยวใหม่ทุกวันพริกเราจะสดทุกวันพริกใส่พริกสดใหม่ทุกวันค่ะ น้ำจิ้มมันอยู่ที่น้ำจิ้มของเรา น้ำจิ้มเราจะทำเคี่ยว แล้วเราก็มีส่วนผสมของเราทำให้มีใส่เกลือใส่น้ำตาลเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หอยเราจะสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ สั่งจากรอบตี 2ของคืนตอนเช้านะคะ แล้วก็มาส่งเรา6 โมงเช้าคือหอยเราจะใหม่ทุกวันแก่ใหม่ทุกรอบคือสดสดตลอดเวลาค่ะ ใช้หอยสดนะคะ เราจะไม่ใช้หอยต้มส่วนแป้งนี่เป็นแป้งหอยทอดธรรมดา แต่มันอยู่ที่คนทอดค่ะ คนทอดใส่ใจ หอยไม่ค่อยอร่อยหรอกค่ะ แต่คนขายน่ารักค่ะ <laughs>
ป๋าจานนี้เท่าไหร่นะป๋า
40 บาทครับ
40 บาทรสชาติเป็นยังไง
ใช้ได้ครับ
ป๋าคนท่าฉลอม ในท่าฉลอมเจ๊น้อยเบอร์หนึ่งไหม เบอร์หนึ่งเลยอร่อยไหมป๋า ฝากบอกหน่อยยังไง
อร่อยดีครับ
ขอบคุณมากป๋าขอบคุณ
หอยทอดร้านนี้นะครับ อร่อยครับ แล้วก็ขายมานานแล้วครับ หลายสิบปีแล้ว แม่ค้าเป็นกันเองรสชาติดี แล้วก็ลูกค้าติดเยอะ แม่ค้าใจดีด้วย แถมแลก แจกแถมตลอดครับ คนที่ดูรายการนี้ได้มาเยี่ยมชิมนะครับ รับรองอร่อยอร่อยมากๆเลยครับ
ร้านเราเปิดตั้งแต่9โมงเช้านะคะ จนกว่าหอยจะหมดก็อยู่ในประมาณ3โมงเย็นนะคะ ร้านเราไม่มีวันหยุดนะคะนอกจากเราจะออกนอกสถานที่ ทุกครั้งที่ถ้าเกิดออกนอกสถานที่เราจะ ไม่ได้ขายหน้าร้านนี้นะคะ เราจะหยุดหน้าร้านนี้เลยค่ะนามบัตรเราติดต่อได้เลยค่ะ แต่เรามี2เบอร์นะคะ 089-898-9271 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 086-173-7432 ค่ะ ติดต่อได้2เบอร์เลยค่ะ ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วซื้อกลับบ้านแล้วจะเติมยังไง
คือถ้าไม่อิ่มก็ถ้าเธอกลับมาเติมได้ค่ะกลับมา
ขับรถกลับมาเติมได้ จริงเหรอ
จริงเจ้าค่ะ
ผมอยู่แถวนี้ผมเติมทั้งวันเลยนะ
ได้เลยค่ะ